สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปเกมมือถือ Nier Reincarnation นะครับถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเอาจริงๆนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้มันออกมาตั้งนานแล้วเมื่อช่วงปีที่แล้วนี่เองซึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นจะมาก่อนเพียงแต่ว่าหลายเดือนต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับหรือปีที่แล้ว เซิร์ฟอินเตอร์มันออกมาแล้วแต่ประเด็นคือเล่นได้เฉพาะในฝั่งอเมริกาเท่านั้นนะครับผมและต่อมาครับในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ ได้มาเล่นในประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกแล้วนะครับผมอ่าเอาประมาณนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าเกมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมขอสารภาพกับคุณผู้ชมก่อนว่าผมไม่เคยเล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นมาก่อนเลยถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับคือผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกจริงๆก็คือตัวเซิร์ฟอินเตอร์ที่เพิ่งให้โหลดในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้นี่แหละครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าสิ่งที่ผมจะมารีวิวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเหมือนเดิมครับผมโดยเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการกดกาชาด้วยโดยการกดกาชานะครับจะเน้นไปที่เรื่องของอาวุธแล้วก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีการกดกาชาตัวละครด้วยคือในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ตัวเกมไป collabo กับ Nier Automata อยู่คุณผู้ชมคงทราบนะครับว่าเดี๋ยว Nier Automata เนี่ยมา port ลงสวิตละทีเนี้ยการกดกาชาเนี่ยมีการกดกาชาตัวละครได้ ทู บี มาด้วยแต่น่าเสียดายที่ว่าผมกดไปแล้วเกลือครับได้แต่อาวุธล้วนๆเลยครับผมเอาประมาณนี้นะครับนอกจากนี้ก็คือจะมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละครอะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็ต้องลองกดเข้ามาดูเองมันจะมีเรื่องของการอัพเลเวล skill อะไรต่างๆนานาอย่างนี้แล้วก็ การอัปเกรดเรื่องของอาวุธด้วยนี่อ่า เริ่มต้นก็จะประมาณนี้แหละครับว่ามีอัปเกรดตัวละครกับอาวุธแล้วก็มีต่างๆนานาซึ่งมันต้องปลดเอาอีกทีครับก็คือคุณผู้ชมต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆมันถึงจะปลดนะครับผมอ่าก็เบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเรื่องของอ่าระบบ แบบว่าเตรียมพร้อมในการต่อสู้ครับผมหมายถึงว่าเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะเข้าฉากต่อสู้นั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับต่อไปในส่วนของการบังคับนะครับผมก็แน่นอนว่าการบังคับเนี่ยเราจะใช้ทัชจะทัชแบบนี้เนี่ยเคลื่อนตัวละครแบบนี้เลยซึ่งหลักๆก็คือคุณผู้ชมต้องเดินไปเรื่อยๆครับผมมันก็จะเจอวัตถุที่เป็นสีดำแบบนี้เนี่ยฮะถ้าเจอวัตถุสีดำปุ๊บเนี่ย เราจะเข้าฉากต่อสู้เลยแต่เอาจริงๆแล้วมันจะมีอีกวัตถุหนึ่งซึ่งเป็นวัตถุสีดำที่ว่าถ้าคุณผู้ชมไปเจอวัตถุสีดำอันนึงที่เหมือนรูปปั้นนะฮะมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะครับผมแล้วก็พอดูไปสักพักเราจะเข้าฉากต่อสู้เลยครับผมเสร็จแล้วทีนี้มีคำถามว่า แล้วพวกฉากต่างๆเนี่ย เราสามารถไปเล่นย้อนหลังได้ไหมคือผมต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเกมนี้บอกตรงๆเลยว่า มันเป็นเส้นตรงเลยครับก็คือเดินไปปุ๊บเนี่ยถ้าเรา จบฉากนั้นๆไปแล้วเนี่ย เราสามารถย้อนกลับมาเล่นฉากเดิมได้นะครับผมอ่าเผื่อบางคนไม่ทราบนะครับ คือสมมุติว่าถ้าผมอ่ะจัดการรู้สีดำนี้ไปละแล้วแบบเอ๊ะเราสามารถกลับมาฉากเดิมได้ไหมก็คือเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วเลือกไปที่ Quest ครับผม เลือกไปที่ Quest ปุ๊บนะครับนี่คุณผู้ชมก็เข้ามาที่ Main Quest แล้วก็อ่านี่เลยครับจะเลือกเล่นที่ฉากนู้นฉากนี้ย้อนหลังได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าโอเค ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของฉากต่อสู้บ้าง ซึ่งฉากต่อสู้เนี่ยก็จะแบบว่าจะเน้นไปที่โจมตีอัตโนมัติล้วนๆเลยนะครับผมนี่ฮะตอนนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับนี่เขาก็โจมตีอัตโนมัติแบบนี้เลย แล้วก็สังเกตข้างล่างครับว่ามันจะมีเรื่องของการใช้ skill ด้วยครับ โดยจะมี skill ที่แบบว่าเป็นการเพิ่มค่า stat บ้าง แล้วก็เป็น skill ประจำตัวละครนั้นๆนะครับผม โดยส่วนตัวผมขอรีวิวหลังเล่นโดยสังเขปแบบนี้นะครับ ผมมองว่าเกมนี้มันเน้นไปที่การดูเนื้อเรื่องมากกว่า ที่เราจะมาเล่นในฉากต่อสู้นะครับผม ซึ่งฉากต่อสู้อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับ มันจะเป็นแนวแบบ semi-auto ก็คือตัวละครโจมตีเอง แล้วก็เรามีหน้าที่กด skill เองตามใจฉันอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยบางคนพอมาเล่นเกมนี้ปุ๊บนะครับ มันจะแบบรู้สึกง่วงเลย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าทำไมรู้สึกง่วง น่าจะเป็นเพราะเรื่องของอ่าระบบของเกมหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับเฮ้ยนี่ฉันต้องมาดูเนื้อเรื่องมากกว่าที่เราจะมาเล่นฉากต่อสู้หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ซีเรียสครับอ่ะผมก็แบบยังไงก็ได้ ดูเนื้อเรื่องไปด้วยแล้วก็อ่ะยอมเล่นฉากต่อสู้แบบ semi-auto ไปละกัน คือผมมองแบบนี้ละกัน ผมถือซะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมคั่นเวลาเกมหนึ่งไปดีกว่านะครับผม แล้วก็ใครที่เป็นแฟน Nier ซีรีส์ Nier อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ โอเค ก็เอาประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวของผมนะครับ ผิดพลาดประการใด ๆ ไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับเม้าส์มอยเกมตามใจฉัน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ